อีหลอบอีหลอบเด้เว้ามาเนาะว่าซั่นว่าหึสร้างว่าว่าซั่น <laughs> สั่นสั่นสั่น <laughs> หึห้อยอันเพื่อนสาวเจ้ามีหลายคักปานนั้นติบ้านนี่นั่นข้อยว่ามันเจ้าเอามาเบิดแล้วยังบ่ทันเบิดอีกอยู่ติเบิ่งแหน่ว่าอันว่ามันใส่กุญแจให้ทุกบ้านแล้วแหมยังมียังมีมาอีกบ่ทันได้ใส่อีกบ่ว่าช่วงบ่เอาออกคือหมู่เขาเด้ออันตอนแรกนั้นลบลบล้างอยู่มันหลายโพดแบบคล้ายๆกับว่าตั้งแต่สมัยขึ้นไลฟ์ใหม่ๆหมู่ทางต่างชาติอิหยังแหน่ก็บ่มันก็บ่ได้มาหากันอีกก็เลยลบไอ้กุญแจเนาะแต่เริ่มให้ใหม่แล้วนี่ก็คือมีแต่หมู่รู้จักกันผู้ใดก็คือบ่ลบออกอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะโอ้โอ๊ยไคแหน่ล่ะบัดทีนี้อ้อยขอบคุณเพื่อนสาวคุณยายเจอาจังแม่นอันเว้าคือคักเนาะอันน้องสุว่าซั่นว่าเอ้าเว้าคือหยังจ้ะโอ้คันสิกินอีกก็ย้านบ่เบิดขนมปังแหมปั่นจักเครื่องก่อนมาเด้อมาเด้อกินข้าวกับบ่แม่นกินข้าวกินกล้วยกับขนมปังจ้ากินกล้วยกับขนมปังแบ่งจักเครื่องก่อนกล้วยหน่วยหนึ่งก็บ่ทันเบิดคันกัดแล้วมันก็สิเป็นเงี่ยนคันกินบ่เบิดน่ะนะคุณยายเจอาค่ะว่าซั่นว่าจากน้องวิวี่ของเรานะคะเนาะวิวี่วิวเลยว่ะเพื่อนสาวก็บอกวิวี่ว่าซั่นว่าวิวิวว่าซั่นว่าอืมหัวหน้าบ้านก็หัวเราะมานะคะกล้วยหน่วยเดียวคือประหยัดกินแท้ว่าซั่นว่าเบ้ยน้องอ้อยนี่อันนั้นแฮ่งกินอันนั้นแฮ่งประหยัดแฮ่งอันกล้วยตุลานั่นประหยัดแฮ่งเอาไปแล้วติไอ้บุญเกิดมาเดี๋ยวนี้เจ้ากลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้ข่อยบ่มีเจ้าข่อยบ่มีหมู่ข่อยบ่มีหมู่เว้าวิชาสุขศึกษาข่อยบ่ไปบ่มาเด้กลับขึ้นมาไอ้บุญเกิดเจ้า กินเป็นตะด้วยว่าน้องอ้อย พี่สุ อ่า หน่วยเดียว ค่อยกินเด้อหันว่า มันสิเบิด <laughs> น้องวีบน้องวีบไปเอิ้นไอ้บุญเกิดกลับขึ้นมาแล้วเร็ว สวัสดีครับครูหืมเงยว่า นักเรียนมา นักเรียนมาพระท่าน เห็นครูกินกล้วยตุลานบ่ว่าหันวิธีกิน ยัดเข้าปากกินเอากินเอา ผู้ใดเนาะ ใจง่ายใจง่ายดิให้กุญแจเสย อันนี้อิ่มแล้วไหมซื้อ ซื้ออันนี้มานำอีกมื้อนี้กินของสำเร็จอย่างเดียวเลย อันกล้วยตุลานมาสั่นเอ้าอีหลีตัว อืม เห็นบ่ว่างหันว่างหันอันกิน อุ๊ฟ thank you ลูกแผน ขอบใจขอบใจครับผม น่ารักสุดๆเลยลูกชายทำป้ายไฟมาให้แม่แล้ว ซื้อซื้ออันนี้มากินอีก ยานบ่อิ่ม มื้อนี้กินอ่างอย่างเดียวแล้วมื้อนี้ บ่เฮ็ดบ่